สวัสดีค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง เก้าเก้า แอด พี พารวยค่ะ มาดูผลที่แอดให้เมื่อวานนะคะ ที่แอดให้ในวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดหกสี่รวมสามน้อยนะคะ ตัวฟันตัวเน้นของแอดสามกับสี่นะคะ ตัวฟันเนี่ยค่ะแอดให้เก้าคู่ให้ทุกวันเก้าคู่นะคะ ก็เข้าน้อยทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะผลที่ออกฮานอยแอดวงให้เน้นให้นะคะ ตัววงตัวเน้นของแอดนะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ เนี่ยค่ะผลที่ออกออกฮานอยพิเศษออกศูนย์สี่ศูนย์สามสามนะคะ ก็เข้าศูนย์สี่นะคะสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็อีกฮานอยหนึ่งเข้าฮานอยปกติค่ะ ออกสามแปดหกเจ็ดเก้าตรงๆค่ะ ออกเจ็ดเก้าล่างตรงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวฟันแอดแอดฟันเนี่ย ตัวฟันแอดเข้าทุกวันเลยค่ะเนี่ย แอดฟันสามกับสี่นะคะ เนี่ย ถ้าใครรูดสามรูดสี่นะคะสามนอยถูกทุกวันค่ะ เพราะมันเข้าตัวฟันตัวเน้นของแอดเลยนะคะ มาดู เนี่ยค่ะ มาดู มาดูแนวทางวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะคะสามนอยนะคะ รวมสามนอยแอดฟัน แอดฟันธงที่สี่กับห้านะคะ เนี่ยค่ะ แอดให้ แอดให้เก้าคู่เหมือนเดิมนะคะแปดสี่แปดห้าแปดศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าศูนย์สองสี่สองห้าสองศูนย์นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวแอดให้นะคะ ตัวเน้นเน้นแอดฟันธงที่สี่กับห้านะคะ ตัวที่แอดชอบตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดฟันห้าฟันห้านะคะ ไม่รู้จะห้าอะไรนะคะพรุ่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มารอดูผลกันพรุ่งนี้นะคะ รวมสามน้อยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของแอดด้วยนะคะ ช่อง เก้าเก้า แอด พี พารวยค่ะ ช่วยฝากช่องด้วยนะคะ ถ้ารักถ้าติดตาม ถ้าจะติดตามหรือถ้าติดตามแอดว่าฮานอยแอดเข้าทุกวันไหมแอดให้ทุกวันค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าอยากรวยก็กดติดตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ